เอ้ยเรามาคุยกันหน่อยผมอยากคุยกับพี่มากเลยวันเนี้ย
อ๋อที่สอนขำมาเหรอ
ใช่ใช่ โคตรเฟี้ยวผมลองขำละ
ทำได้ยังไงทำได้
ฟันหัก
เสียงอะเสียงอะเสียงอะแล้วก็ไล่แล้วก็ไล่ระดับใช่
ที่ เต๋อโดนด้วยด้วยวะ
ตีนน่ะโดนไอ้เหี้ย
มารอเพื่อนหน่อยมารอเพื่อนหน่อย
ทำไม กูไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวกูเอารถมาช่วยมัน
ตีนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อีกฝั่งอะเห็นปะ
ก็จะวัดกันแล้วเนี่ย
ไปเถอะนะมาร์ติน
ไปไหนนะ
กลับแล้วเหอะกลับเหอะ
ไปไหน
ตีนเตรียมขึ้นรถกู
โจ๊กเข้าไปด้วยดิ
อ่ะมาตินจะไปด้วยเหรอครับไปส่งไหนมาติน
เอง
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้นี่ว่ะเฮ้ยสวัสดีครับผม เฮ้ยชอบมากเลยคนเนี้ย
ตกใจมากเลยใจแป้วเลยตกใจเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวยังครับเนี่ย กินข้าวยังครับ
ข้าวต้มมากินแล้ว
ไปยาวแล้วทีนี้ยาว
เออนอนตอนไหนครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ้ยเรามาคุยกันหน่อยผมอยากคุยกับพี่มากเลยวันเนี้ย
ยาวเนี่ย
เฮ้ยเราคุยกันตรงนี้ก็ได้ พี่กินข้าวยังครับวันเนี้ย กินข้าวยังครับ
กินแล้วกินแล้ว
แล้ว ตีเป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหม
อ่ะไม่ได้ตีเลยยังไม่ได้ตีเลยดิ
พี่จะถอยไปไหนพี่ก็คุยกับผมสิ ผมชอบพี่มากเลยเนี่ย พี่
อ่ะ
แล้วเป็นไงแล้วคิดไงกับ story ครั้งนี้ครับ
คิดใน story ครั้งนี้หรอ
ใช่ครับ
มันดูแบบว่าไม่รู้ดิไปเปื่อยดีเหมือนกัน
แต่ผมขอบคุณพี่มากนะที่พี่สอนผมครั้งนั้นอ่ะผมชอบมากเลย
อ๋อที่สอนขำมาเหรอ
ใช่ใช่ โคตรเฟี้ยวผมลองขำละ
ทำได้ยังไงทำได้
ฟันหัก
เด็กทำอะไรพี่
ทำได้ยังไงทำได้ยังไง
ไม่ได้เลย
ใจเย็นใจเย็น
ได้
เพื่อนเฟกลองหัวเพื่อน
ใช่เขาไม่ได้บอกว่าขึ้นรถมา
มาตินโดนหลุดโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ลูกก็นั่งอยู่กับเองเนี่ยไม่โดนลูก
ตอนแรกโดน
เฮ้ยแต่พี่เท่จริง
ไม่โดนเพิ่งเอากลับมา
เองเท่กว่าเยอะเองเท่กว่าเยอะเองเท่
แล้วอันนี้พี่มีอาวุธอะไรบ้างครับ
ยังนะเอยังไม่หลบอีก
มีอาวุธอะไรบ้างครับ
พี่จะเก่าอยู่ไหน
พี่เต๋อไปเบิกรถเราใช่เปล่า
อยู่ไหน
ตัวกับหัวใจอย่างเดียว
ว้าย อุ้ยโคตรเท่โอ้โหเวลาขำนี่ผมชอบมากเลยแล้วอันนี้หิวน้ำไหมครับผมเอาน้ำไหม
ไม่ข้ากินน้ำส้มไปแล้ว
อ๋อ เอามาม่าไหม
ไม่เป็นไรข้าไปต้มมาแล้ว
เอาเนื้อไหม
เนื้อข้าก็มีอยู่ในรถ
เอาระเบิดประตูบ้านไหม
ไอ้นะระเบิดตรงบ้านเหรอ
ได้เดี๋ยวไปหยิบพี่ตู้ให้
ได้เลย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 
นายทำอะไรเนี่ย
เอาโทรศัพท์ไหม
โทรศัพท์มีแล้วโทรศัพท์มีแล้ว
เฮ้ยผมชอบมากเลยเอาอีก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  โอ้
ไปหาตีตัวฟาร์มด้วยตีพวกหน้าโรงพยาบาล
ไม่เหมือนแก่ไปอ่ะไม่ใช่พี่หล่อไป
โดน แลนด์มาร์คพี่เต๋โดนเหี้ย
มาแลนด์มาร์คดิมาแลนด์มาร์คดิทุกคนเลย
อะไรหน้าโรงพยาบาลแล้วพี่เต๋ติดกับหน้าโรงพยาบาลแล้วอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาล พี่เต๋พังนะแล้วพี่เต๋พังนะ
ไอ้กาอยู่ไหนกะ คอม กาคอม
มันหนีสัตว์ตอนเนี้ยเอ้ยเพื่อนตีละ
มาช่วยดิมาช่วยดิมาช่วยดิกาคอมโอ้โหลดมาไม่ได้ตีแล้วกู นะครับเลยเฮีย
ว่าลงรถมาไอ้จ๊ะ
ขึ้นมาดิ ข้างโรงพยาบาลเนี่ยมาเร็ว
เออ
เราโดนตีเนี่ย
เมืองกำลังไปเนี่ยอยู่นอกเมืองน่ะ ทิ้งเข้าไปทันไหมล่ะ
พี่จะลวด
ไปเล่นนี้ได้ไหมพี่
มาตินมาตินมา
มันแรงมากเลยอ่ะ
มา
พี่กินข้าวยังพี่โจ๊ก
คนตาย
พี่โจ๊กพี่กินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
โอเค
เดี๋ยวออกจากหน้าโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวไปไล่หาตัวฟาร์ม
เอานี่ไหมพี่เอาน้ำเอาไอ้นี่ไหมเอาพวกยาเพนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่กระเป๋าอะไร
ตามข้าวหมอ
ไปดิ
เอาเลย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 
เอาอีกเอาอีกขำอีกขำอีกชอบชอบ
เล่นตัวฟาร์มาถูก
ไอ้ไก่คอมอยู่ไหน ไก่คอม
อยู่ที่แลกเกต
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เต๋ออย่าโดน
กูออกมาแล้ว
อีมันจริงๆหรอแถวโรงพยาบาลน่ะ
เฮ้ยมันอยู่แลนด์มาร์คเต็มเลย
ตามคำสั่งล่าสุดนะครับก็
เฮ้ยเจโดนตีเจโดนตีแลนด์มาร์ค มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ไอ้เฮียอย่างเฮียเลย
ไปไปพี่ไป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 
เฮ้ยแต่พี่โจ๊กเกอร์เขาเท่จริงนะแป๊บนึงนะเขาอยู่ไหนอะนี่ไงนี่ไงเขาอยู่นี่เอ้ยโทษครับตำรวจ พี่กินข้าวยังพี่
กินแล้วกินแล้ว
พี่สอนขำหน่อยอีกทีนึงผมจำไม่ได้อะต้องทำไงนะ
เขาบอกอีกแล้วเขาบอกอีกแล้วเขาบอกอีกแล้ว
อ่ะอีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมพี่
ตำรวจมาไวจัดไอ้
ให้ทำยังไงนะ
ไวตำรวจไวพี่หน้าคุกละ
ให้ผมทำไงนะพี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อนไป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 มานี่ก่อนพี่
ระวังตัวเด้อไปไล่ตีตัวฟาร์มละ
พวกตัวฟาร์มข้อหมูมันน่าเลี้ยงหมู
มันต้องทำไงมันต้องทำไง
วันนี้มาคูณอยู่ตามที่จีเหล็ก
เสียงอะเสียงอะเสียงอะแล้วก็ไล่แล้วก็ไล่ระดับ
ตัวฟาร์มนะเจอ
ที่พวกตัวฟาร์มเหรอพวกที่นี่มันแค่เยอะ
ไม่ได้ มาตรงข้างโรงพยาบาลดิข้างโรงพยาบาลดิมาข้างโรงพยาบาลดิข้างโรงพยาบาลดิ ไอ้ตรงกระดาษอ่ะอยู่ในอุโมงค์อุโมงค์กะกับอุโมงค์นี่กะอุโมงค์
กลับไปพี่กำลังกลับไป
โอ้ my god โอมาโอมา god it is the yacht I don't get it
เฮียเนนหัวน้ำเงินสัตว์
จอยจอยเป๊ปจอยเป๊ป เขาเอาคุยก่อน
โอ้ตายคุย
เป๊ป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 
ตัวแข็งไอ้เหี้ย
เตะแล้วกูซ้ำกูเตะ
ตัวกูแข็งไอ้สัส
ไว้เหี้ยเต่าไอ้เหี้ย
นี่ไงตาย
เหี้ยอะไรวะ
ให้ลุมถีบซะหน่อย
วายเหี้ยเป๊ปกักจัด
โอ้มาด่าพี่กูแรงจัด ศาสตร์มันด่าพี่กูแรงจัด
พี่น้องแทงตายบ่เมื่อกี้
ไม่พี่ไม่ได้แทง
พี่น้องมั้ง
แทงอ่ะ
เนี่ย
พี่น้องมั้ง
สุนหมดแล้วนะ
เหรอครับเด้งไหนครับเด้งไหน
ไม่ใช่พี่ไม่ได้แทงตายอ่ะ แคกพี่ไม่ได้แทงตายแคก
ไอ้ยื้อไว้หน่อยดิจะแอบจุบ
แป๊บกูโดนเล่นนะเนี่ยอันเนี้ย มันเล่นพี่เป๊ปกูเสียจัดเลยนะไอสัตว์ มา โอ้เฮีย
ตัว
ไอสัตว์มีดแม่งเต็มเลยว่ะเฮีย
เล่นบอกมา
เอ้าที่ไหน
ไอส้มตีนเอ้ย
จริงกว่ากูว่า พี่อาวุธหนักพี่อาวุธหนักอาวุธหนักต้องเก็บอาวุธนะ
ไปจุบเพื่อนพี่ไหมยัง ใครตายเด้งดิ
มันเน้นให้กูเลยอ่ะกูแบบเอา
แล้ว
แต่อันนี้ผมสามารถ อันนี้ผมพิสูจน์ได้แล้วว่าผมคนหนึ่งอ่ะต้องมัน3 คนถ้ามันไม่3 คนอ่ะมันโดน อันนี้ผมพิสูจน์ได้ละ โอเคงั้นผมรู้แล้วว่าผมต้องเล่นงานมัน
เอาให้เขาไปเลยครับเขา
รู้แล้วผมรู้แล้ว
หมอเขาชุบเองหมอ
มันขึ้นมอหมอแล้วอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยให้เขาไป
คุณหมอครับคุณหมอไม่ถามกันละครับ
ถามเลยถามเลย
เตยหมอใหม่
พ่อครับ
ใจเย็นใจเย็นหมอใหม่
ต้องขับครับหมอ
พี่เต๋อนี่อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ลาก่อนครับทุกคน
รู้แล้ว
แยกกันนะเว้ย
ป่ะ
เรียกใครกูไปละเกิน
มันเอาพี่จัดอ่ะ
อ๋อมัน
มันเล็งพี่จัดอ่ะแต่มันไม่ด่าผมนะ
เราไปหาตัวฟาร์มมันดีกว่าพี่
พี่เป๊ปพี่ฟังผมพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องเนี้ย
จีเล็กดูหมดแล้วนะ
วันนี้ผมแข่งมาไงผมเหนื่อยเดี๋ยวพี่รอให้ผมจัดให้
รอบเมือง
พรุ่งนี้ผมจัดผมจัดให้พี่เน้นๆเลย
องุ่นมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่เลิฟ
เดี๋ยวไปดูสตรอเบอรี่ต่อ
รวยสุดละ